ด้านการลงทุนนะครับสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนระบุปัจจัยกดดันรอบด้านจะฉุดเศรษฐกิจไทยปีนี้โตลดลงเหลือ หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คาดการดัชนีหุ้นไทยสิ้นปีนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด จุดค่ะ นายสมบัตินราพุทธิชัยเลขาธิการสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนหรือ IAA บอกว่าผลสำรวจความเห็นสมาชิกนักวิเคราะห์และผู้จัดการกองทุนรวม ยี่สิบสอง สำนักเกี่ยวกับมุมมองการลงทุนไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่า คาดการเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดลงจากการประเมินไตรมาสก่อนหน้าซึ่งคาดการไว้ที่ สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ โดยปัจจัยลบหลักก็คือการเมืองในประเทศ รองลงมาคือเศรษฐกิจภายในประเทศตามมาด้วยปัญหาเงินทุนไหลออกและปัจจัยขัดแย้งไทยกัมพูชา นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงจากภายนอกผลเจรจาภาษีนำเข้าของสหรัฐการเมืองโลกและเศรษฐกิจโลก ส่วนทิศทางหุ้นไทยคาดว่าจะปิดสิ้นไตรมาส สาม ที่ หนึ่พันหนึ่งร้อยหกสิบหก จุด และเมื่อมองตลอดทั้งปีจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบ หนึ่พันยี่สิบสาม ถึง หนึ่พันสองร้อยหกสิบเจ็ด จุด และไปปิดสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ระดับ หนึ่พันสองร้อยสามสิบเอ็ด จุด